รถมาจอดซื้อรถตีหนอทุกคนฮันสักุระบาร์ฮันทิวาดินว่าจะลองไปเบิง์น่านะนักท่องเที่ยวเพ่นไปกินข้าวมาด้ยจังไหรนี่ขนะแม่หลายบอสื่อสารบ่าเข้าใจกันทุกคนสบายดีทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตอนช่วงแรงๆค้ำๆแล้วเนอะเป็นแมงนแรงๆแล้วเป็นเวลาประมาณสักแปดโมงอนกลางคืนแล้วเนะปาร์ต้ยางออกมา แถวๆกลางเมืองวังเวียงเราจะมาเบิ่งบรรยากาศตอนช่วงกลางคืนอยู่ท yeah. ี right. ่เมืองเวียงมาเบิ่งว่าตอนช่วงกลางคืนท่านบรรยากาศจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะพาทุกคนลองย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่แถวๆเมืองวังเวียงแห่งนี้ว่าจะเป็นยังไงว่าจะย่างไปเบิ่งแถวๆเนี่ยก็บ่าซากุระว่ะที่คนไทยเว้าเถึงตายที่สุดนะบ่าอันนี้นะบ่าซากุระนี่นะก็ว่าจะลองเบิ่งว่าจะลองย่างไปเบิ่งว่า บรรยากาศที่ฮันเป็นจังไระนะมีคนไปเลาะไปยังบ่อเป็นจังไรนะเดี๋ยวจะลองย่างวนไปแล้วจะไปหาซื้อโรตีอ่ากินน้ำเนาะโรตีบางเบียงขึ้นซื้อไนดะ้เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศที่เมืองเบียงซงอขึ้นกันได้ว่าจะเป็นจังไรนะตอนช่วงแรงๆที่ผ่านมานะป้าตัดินก็พาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่แคมน้ำสองก็มีน้องเคี้ยวหลายอีหลีในชี่เฮือลองเฮือขนาะดอันนี้ก็เมื้าฮนอาหารก็เปิดเกือบทุก้านเลยบริเวณแถวนี้นะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนางก,กินขา้าวกินน้ำอยู่ตาม้านอาหารต่างๆเนาะแล้วก็เปิดไฟส,สวบายอันนี้ก็้านสะดวกซื้อนะเส้นนี้ฮันจะเป็นถนนเส้นกลางหรือว่าถนนเส้นหลักอยู่ที่เมืองบางเบียงเนาะแต่ว่า,าถ้าเป็นถนนหรือว่าหนทางที่มีบริษัทท่องเที่ยวมีอย่างนั้นจะเป็นถนนหนทางที่ยู่ติดกับน้ำซองก็ออกไปท่้นแต่ว่าอันนี้จะเป็น เส้นทางใจกลาง,งเมืองขน,น่ะภาษาจีนหรือภาษาเกาหลีอันนี้ไม่ขายโรตีหลายหลายเดี๋ยวจะลองย่างไปเบิ้งหลายๆซอยหลายหหอมเนาะว่าจะเป็นจ<ม>ังไงเดี๋ยวเอาไปเบิ้งบอนนี้กันเนาะบอนแถวด้านหน้าวัดนี่เขาจะ,จะมีขายขาย่โรตีโรตีวางเวียงหลายหลายน่ออันนี้คนที่เขาจะจะกลับนครลงที่จันบอยเยเขาจะมักมาซื้อโรตีอยู่แถวนี้ พอ,อซื้อไปนี่มันจะไปขึ้นทางด่วนนะซื้อไปด้านหลังของปารดินในตอนนี้ฮะแล้วขายโรตีเต็มไปหมดแถวนี้โรตีโรต,โตีวางเวียงขึ้นซื้อ,อไู้ใดมาเพราะรองเวียงจะต้องมากินโรตีถ้าก็กินเาบ้ารองเวียง่าสิน <c> ะ <oughs> คนหลายเลยาจจะซื้อโรตีกัน มีทางนักท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องเที่ยวคนลาวแล้วก็น,นักท่องเที่ยวคนไทยค่อนข้างจะหลายในคนไทยนะส่วนนักท่องเที่ยวชาวยุโรปหรือว่าเฮาเอื้นกันราฝรังท่านก็มีให้เห็นพอสมควรในตอนนี้อยู่ที่วางเวียงนะแต่ว่าก็ยังบ่ถึงคำว่า,าหลายคือกับตอนก่อนที่จะมีการระบาดของโควิดสิเก้าเชีย รถมาจอดซื้อรถตีเนาะ๋ือคนเลยให้ให้รถพิสเลย้มมีกระเจีายนามาเที่ยวกัน้วก่อนช่วงแรงๆไปวม็กลับที่นาเพราะว่า ขึ้นทางด่วนไปนักัน,นุ่มยิ่งจัดเส้วเดี๋ยวก็ะหอดอะไรผู้สาวคนวัยรุ่นวัยนุม่มทั้งนั้นมาซื้อคนหลายว,ะวา่ะที่มันขึ้นมา ด้านหน้าวัดกลางนี่นะส่วนด้านหน้าวัดกลางนี่มีขายโรตีหลายๆแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งคิวทางแคบของเขาจะบอกขายหลายเช่นเดียวกันเดี๋ยวจะพายางรอไปเบิงง้งก่อนอื่นนั้นเราไปเบิ้งแถวๆด้านหน้าห้างสักุระกันก่อนนะจะมีคนหลายบ่เป็นห้างที่คนเข้าถึงกันหลายนะโดยเฉพาะกลุ่มพี่น้องคนไทยที่มาเที่ยวประเทศลาวมาเที่ยววางเดียง์เขาจะเวากัน หลายฮีลีห้านนั่นเดี๋วไปเบิ่งกันฮานสากุระบารห้านที่บินว่าจะลองไปเบิงนะ์นทมวเนบอมนวันนี้จะเป็นห้านนี่บอห้านนี้เป็นจะเขียนแล้วหา้าอยางจะลองย่างไปเบิง่งนเดี่าดินจะไม่ได้เข้าไปน้อยเด ปาร์ติินพัฒน์น่ทันนัดในการเที่ยวกลางคืนแล้วก็พันนัดท่านกินดื่มไปเลยนะแต่ว่าจะลองยางผ่านผ่านเบิ่งกสิสี่ขนาน,นี่แหละอานสิริราปลา กันได้มาเที่ยวกันได้ทุกคนเปิดแล้วเปิดแล้วต้องคำคำเดิก๊กเดิ๊กวันนี้อีกซื้อมาหนึ่งคนจึงจะหลายจึงจะคึกคืนนะตอนนี้คนก็ไปกินข้าวตีน้ำกันไปย่างรออ,อย่างกันสินะเอาซื้มจังน้อยนะคนจะมาหลายนี่้ามี่กับป้าดิมก็เคยมานั่งกินเช่นนี่เลยอาหารแซบ่บคนพลังเต็มเลย ตอน,น,นแรกนะุกคนปตะดินยางทานอันถนนเส้นที่เรียบไปตามแค้งน้ำซองนะแถวด้านหน้าของแถวอมารี A นะเห็นมีฟ่งยางนะโอ้โหน้ำตาจนซึมนะเดี๋ยวหู้ซึกดีใจจังใดเขาบอกฮู้นะหู้ซึแว่าเออกลับมาแล้วสินะวางเวียง มาเด้อมาเทียววเ่ยววังเวียงเด้อวังเวียงกลับมาแล้ววังเวียงกลับมาแล้วเพื่อนมองไหมนักท่องเที่ยวมาลงรถนะ่ะน่าจะไปกินข้าวมาหรือจังไดนี่นักท่องเที่ยวเพิ่นไปกินข้าวมาหรืจังไดเน,นี่ยะมองไหม หลายบอหลายดีเลยหลายคันรถตู้เลยกวลาที่เข้าโรงแรมกันเอ๋วันนี้ก็มีขายโรตีกันกอนมีนักท่องเที่ยวมาซื้อยอยู่นักท่องเที่ยวคนไทยนาะทกคนซื้อโรตี ไม่ใส่ไข่นะเท่าไหร่ก็เอา15เง้ยยงไม่ได้ใส่ไข่เลยนะออก็15เงี้ย15เงี้ย15บาทไทยนะไทยนะใช่ไหมยังไม่เอาหรอกย็บยังไม่เสร็จเหรอ คือสารบ่เข้าใจกันทุกคนอ,อ,อยู่วันนี้เขาจะก็มีขายหลายหลายทุกคนโรตีแต่วันนี้บ่ค่อยมีคนคนที่จะไปซื้ออยู่แถวแถวอ่าคุณนายแถวแถวเส้นทางหลักคนตีีรเขาก็ว่าซื้อแผงนหนึ่งได้แต่ว่ากินข้าวอิ่มอิ่มนะสี่ห้านาทีดีด๋วยว เอาไซ้กล้วยให้ได้อันหนึงเดวไซ้กล้วยเท่าไหร่กะ15ัสาาใส่ไคบ่กลนี่ใส่ไ่ใส่ใเพิ่มมาเพิ่มเมงินมออย่อย่างลวงเรียกน,นี่คือขายหลายนคนกินหลาย แขกหลายนี่นายเป็นคนแขก่ะคนอินเดียป่ะ,ะ <c oughs> แขกนีนน่นายถงนั่งโต๊เทีย่ยว้ต <c oughs> ้องีนคนไทยมาหลายดีเทียวและมาตุกเเรอกอินตุรก,กคนอินมาก,กจะเด็ขิรากินเลย่ะมีคนสายลายเนี่ะเนียายพเล็กละน้อย คนไทยมาหลายวันตรงนี้ใช่มาหลายหลายเฉพาะสาวอาชีวาหลายทุกมือเลยหาก็หลายเดือนนี้นี่นะว่ะาทุกมือจะมารถไฟดีแม่แล้วเนี่ยนมประถาใส่หลายเนีออเี๋ยวทีหวานเกิอนอ๋อนี่เทียนชาวจี คนตอนนี้เราก็ได้โรตีมาแล้วเนาะก็กำลังยางกลับกันพักก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะทุกคนอยู่ที่เมืองเวียงในตอนนี้ก็บางบอบางจุดก็ทีว่าคึกค,คืนเลยมีนักท่องเที่ยวมาหลายพอสมควรนะเดี๋ยววัอาทิจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ได้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิงนะน้ำรับฟันดีสบายดี